ยิ้มสยาม เราร่ำรวยด้วยวัฒนธรรม ศิลปะเลิศล้ำลือไกล โลกเชื่อถือฝีมือไทย ภูมิปัญญาและภาษาไทยของเรา พื้นป่างามแทงน้ำชื่นช่ำสวยเกินจะสรรคำมากล่าวใต้แสงตะวันและดวงดาวแสนเรื่อพราวราวสวรรค์บนดิน รัก สุดหัวใจ รัก ไม่มีวันรู้สิ้น รัก เหนือยิ่งชีวิน รัก แผ่นดินไทย
วันแรกของการทอดกฐินประจำปี 2564 ซึ่งเราได้วางแผนที่จะเป็นการถวาย น้อมถวายพระกุศลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในปีนี้ด้วยนะครับรวมทั้งหมด 70 วัด วัดนี้วัดป่าคัมภีร์ถือเป็นวัดแรกแล้วก็มีความเกี่ยวข้องกับผมแล้วก็ครอบครัว มาอย่างยาวนานนะครับ วันนี้ก็ถือว่าโอกาสมาเยี่ยมพี่น้องที่หนองสองห้องด้วยนะครับ แล้วก็มาถวาย ปัจจัยนะครับ รวมทั้งที่ดินเพื่อจะสร้างวัดนี้ให้ หรือเผยแผ่พระพุทธศาสนาในพื้นที่นี้ให้ยิ่งใหญ่ต่อไปนะครับ
สวยเกินจะสรรคำมากล่าวใต้แสงตะวันและดวงดาว